น้ำตกตาเซกตาและน้ำตกตาดพึง่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุดหมายของหนักเดินทางจากหลายๆทิศทางพ่อเป็นน้ำตกที่สวยงามปานว่าหูแต้มโดยซ้ายนามที่ไหลลงมาจากหนาพาสูงบวกละอองนามที่ผัดใส่หอมประดับประดาด้วยดอกเทียนผู้ที่ธรมรมสัติ์จัดสรรในหฮาเบ่ง เหตุหายสถานทีแห่งนี้สวยง่ามปานหูผาาที่ออกมาจากเทพนิ้่ายเลยมือนี้สิผ้าทุกคนไปตะลุยน้ำตกตาตะยึกเสื้อละก็ตาเซกตาพร้อมกรับรีวิวทางไปอย่างละเอียดกิฟตเลยเด้อพร้อมแล้ววะไปเชียวตาด้วกันจุดตังตนเฮาอยู่ที่ตัวเมืองปักซองเด้อทุกคนเด้อทว<ม>่าหอสนปักซองเด้อกสิเจอซ้มแยกไปซื้อนี่เลย เฮาสามารถไปซื้อนีทางปากซองไฮแลนด์นี่เด้อขี่ซื้อไปเลยยาเรี่ยวทาเรี่ยวแล้วพิชทางเด้วิวบรรยากาศขางทางทุกคนเนาะมันกระสีเห็นเป็นดอกบัวตองแล้วก็เป็นดอกห้าส่วนนี้ดอกบัวตองทุกคนปาขวดงามเลยมันกําลังแบบกําลังเจะเริ่มเบ่งบานส่วนเดือน1 1นีอสมีสามาถมาเที่ยวได้เด้อระวังทางแมนบ่เลย เี่ออกมาแต่ตัวเมืองปากซองเนาะทริปนี้มีเรืองเราแต่ว่ามาหอดแยกเด้อสิมีป่ายู่นี่เขียนมาตัดคูเนาะล้วก็อยู่นี่จะมีป่ายตัดตะยึกเสื้อสี่จุดหกิโลเมตรกับสกีไปเบื้องนี้เลยตามป่ายเขาจะบอกอะไรเนาะตามนี้ไปเลยจิบเบอร์มาเพียงแต่ตัดตะยึกเสื้อเขาสิไปตัดแซกกระตามไปตัดไม่อีกดังนั้นติดตามมันอยู่ใกลๆกันเขาสิไปตัดแซกกระตามก่อนเด้อเขาสิไปตัดตะยึกเสื้อเนาะขาเบื้องน้เข้าสิไปตัดแซกกระตามเข้าไปเบื้องนี้ก็ได้ล ทางนี้แหละที่ต้หองไปเทียวกรน,นะแล้วมันสิมีทางเขาอยู่ตนยนกเสือนะมันสิมีสองทางแต่ว่าทางนี้เป็นทางใหม่ที่เขาจะบุกเบิกจะไปง่ายกลัวเดี๋ยวสิไปแซกระตามแล้วไปทางที่ปีไก่เข้าไปเนาะแล้วก็มันสิมีต้องหลวจอยูพุนเฟินวาแล้วสิไปหันก่นเดี๋ยวไปเบิรกน้ำกัน,กนตาดิหูสิบ,บอกได้เลยว่าคนหูจักยังโมไล่นะร<ล>ะ,ะยะห่างระหว่างแยกตัดคูไปหอดทางเขาเสกตะตามประมาณ12กิโลเมตร เฮามาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะทางเข้าตาเซ่ก็ตามเนาะเพราะว่าเป็นตาที่อยู่แคบทางเลยเฮาสังเกตต้นไม้ใหญ่นี่เนาะแล้วก็ขี้มานี่เฮาก็สิเห็นอ่าาเจ้าเพิ่นเนาะแล้วก็สิเป็นตาอยู่แคทางนี่แหละพี่น้องเฮาสามารถเข้าเข้ามาเบิ่งได้เลยเนาะนี่คือน้ตกเด้อ น้ําตกเซกะตามเฮาเบิ่งอยู่จุซอมวิวนี่รู้สึกว่าเป็นน้ําตกที่มีความสูงแหงเนาะที่ตกลงมาจากหนาาแต่ว่าเสียดายที่เฮาลงไปบ่ฮอดแต่กะบ่เป็นหยังเดียวสองจ้า บินโดนลงไปเนาะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศยุุ่มหัยในเบิงนำาต๊กเซกตามแม่นำาต๊กที่อยู่ขางเครื่อนเซกตามเลยเด้อเส้นทางลงไปกันถาคนมักยางปลายยางเขาหรือว่าสายประจนไผ่ก็สามารถไปได้อยู่แต่เนื่องจากว่ามือนี้เขาบสสามารถลงไปเพราะว่าจะค้งเป็นคนขี่ยางความซูก็เลย่กลกาปีนไต่ลงไปถาไผ่ลงไปทั้งรุ่มแล้วอาสิด้เห็นวิวที่งามๆกว่านี้แต่มื้อนี้เขาบินโดนมาก็สิด้มุมประมาณนี้ให้ทุกคนมาเบิ่งเด้อ รืวว่าถ่ายว่าอยากไปก็สารารถไปได้เด้อหาคนชาบานแถวนั้นพาไปเด้อเพื่อเป็นไกด์ในการนำทางยางลงไปเขามาแต่เสกกระตาเนาะพี่นนองนอเขามาท่าเก่าชิมาสังเกตป่ายเห็นบ่ทางเขาตาแต่ยังเสื้ออาหารยุ่3มกิโลเมตรก้มจรไปแต่สองทางเลือกทางทั้งหนาหันก,ก็ได้แล้วก็ทางนี้ก็ได้แต่ว่าเขากระเทอะในมาทางนี้แล้วก็เลือกาสิขี่เขาทางนี้เลยเขามาหอดทุกคนสามแยกนอกขีมาเบื้องผนปรรมาณมหาจุ่งมกิโลเมตรนอกกรมาหอดนี้ เขาไปตัดตะยึกเสื้อไปบอกง่ายปีนี้เนาะแล้วก็เบื้องนี้ก็สิมีไปอีกเขาไปอีกน้อยเดียวกับสิหอดแล้วเดี๋ยวไปเบื้องผาบรรยากาศงามๆนอกันบันี้เฮาหอดปีนี้บพต้องยานลงไปมาสบายแล้วง่ายให้มีไปบอกสุดทางเลยปีนี้เขามาตัดตะยึกเสื้อเขาจะเสียค่าเขาส่อุทยานคนละ45,000พนเด้อเพราะว่าเขาจะมีการบูรณะ่อมแปลงทางยางทางลงให้สะดวกสบายแล้วเันนทางลงมอะติกีอันนเป็นทางของเที่าตสองปี้องไตว่าปัจจุบันนี้เขาจะเก ข้าวเล็กหายสบายแล้วไปย่างได้ยังสหายบ้างบ้านกันนะสอง ใา่แล้วเขอฝากมูกฟ้อยส่งเครื่องในเด้อทุกคนเด้อบอกเรืเลยว่าเป็นอาหารแห่งที่สามาตถพกผาสะดวกสบายไปกับทานได้ทุกบอนแกะหิวอิ่มท้องได้ทุกทีทุกเวลาเด้อเพียงแต่มีขเข่าเหนียวกินน้ำเด้อ